น้องเหมียวครับ กินข้าวหรือยังครับลูก ใครเป็นเด็กดีของแม่คะ ประโยคเหล่านี้ คุณเคยพูดกับแมวของคุณใช่ไหมคะ เคยสังเกตไหมคะว่าทำไม ทันทีที่เราหันไปคุยกับแมว น้ำเสียงของเราถึงเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัติ ทำไมเราถึงต้องใช้เสียงสองที่มีโทนสูงขึ้นและนุ่มนวลกว่าปกติ วันนี้เหมียวเรียกทรัพย์จะพาไปหาคำตอบเชิงจิตวิทยา เบื้องหลัง ภาษาทาสแมวที่เราทุกคนต่างก็เป็นกันค่ะ ก่อนที่เริ่มเรื่องราวในวันนี้เหมียวเรียกทรัพย์ขอกระซิบก่อนนะคะว่า พฤติกรรมนี้ไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่ตรงกันข้ามค่ะ มันคือสัญญาณที่สวยงามที่สุดอย่างหนึ่งของความเป็นมนุษย์ ในทางชีววิทยาและจิตวิทยา
Who's a good boy?
พฤติกรรมเปลี่ยนโทน เสียงเวลา
Are you a good boy?
คุยกับสัตว์เลี้ยง หรือเด็กทารก มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า Pet-directed speech หรือ Infant Directed Speech ค่ะ มันไม่ใช่พฤติกรรมที่เกิดขึ้นแค่ในวัฒนธรรมใดวัฒนธรรมหนึ่ง แต่เป็นสัญชาตญาณสากลที่พบได้ในมนุษย์ทั่วโลก นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันคือมรดกทางวิวัฒนาการที่ฝังลึกอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเรา เพื่อไว้ใช้ในการสื่อสารกับผู้ที่เราต้องการปกป้องและสร้างความผูกพันด้วย ประเด็นที่หนึ่ง ภาษาแห่งความปลอดภัย ลองนึกถึงเจ้าไข่เจียวน้องเล็กสุดในบ้านของเราดูสิคะ เวลาเราเห็นเขาทำตาแป๋วๆ หรือทำท่าทางเปิ่นๆไร้เดียงสา สัญชาตญาณในตัวเราจะทำงานทันที สมองของเราจะสั่งการว่า สิ่งมีชีวิตนี้บอบบาง และต้องการการปกป้อง น้ำเสียงของเราจึงเปลี่ยนเป็นโทนสูงและนุ่มนวลลงโดยอัตโนมัติ เพราะในโลกของสัตว์ เสียงแหลมสูงคือเสียงที่ไม่คุกคาม ในขณะที่เสียงทุ้มต่ำคือเสียงของผู้ล่าที่น่าเกรงขาม เสียงสองของเราจึงเป็นรหัสลับที่เราใช้ส่งไปบอกแมวว่า ไม่ต้องกลัวนะ ที่ตรงนี้ปลอดภัย ฉันคือครอบครัวของเธอ ประเด็นที่สอง ประตูสู่การเรียนรู้ งานวิจัยหลายชิ้นยังพบอีกนะคะว่า ทั้งในเด็กทารกและในสัตว์เลี้ยง การใช้เสียงโทนสูงที่มีท่วงทำนองขึ้นขึ้นลงลง จะช่วยดึงดูดความสนใจ และกระตุ้นการเรียนรู้ได้ดีกว่าเสียงโทนเดียวที่ราบเรียบ เวลาที่เราพูดว่าเก่งมากครับ ด้วยเสียงสอง
หวีผมเปล่า
มันไม่ได้เป็นแค่คำชมค่ะ
หวีผมไหมคะ เอาไหม
แต่มันคือรางวัลทางเสียงที่ช่วยให้แมวเรียนรู้และจดจำพฤติกรรมที่ดี
เอาไหม
ได้ง่ายขึ้น
เอาไหม
มันคือเครื่องมือสื่อสารข้ามสายพันธุ์ที่ทรงพลังที่สุด ที่เราใช้สอนและสร้างสายใยไปพร้อมๆกัน ดังนั้นการที่เราพูดเสียงสองกับแมว มันไม่ใช่เรื่องไร้สาระ แต่มันคือการที่เรากำลังใช้ภาษาโบราณที่สุดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ภาษาที่ไม่ได้สื่อสารด้วยคำศัพท์ แต่สื่อสารด้วยความเมตตาที่บริสุทธิ์ที่สุดค่ะ จากสัญชาตญาณที่ซ่อนเร้นในตัวเรา สู่บทเรียนที่เราสามารถนำกลับมาสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราเองได้ค่ะ เหมียวเรียกทรัพย์มีเคล็ดลับมาฝาก สาม ข้อ เพื่อนำภาษาทาสแมวมาปรับใช้กับความสัมพันธ์ของมนุษย์ ข้อที่ หนึ่ง ปรับโทนเสียงตามเจตนา เวลาที่คุณต้องการจะปลอบใจหรือให้กำลังใจใครสักคนหนึ่ง ลองลดระดับเสียงของคุณลงและพูดให้ช้าลงเล็กน้อยดูสิคะ น้ำเสียงที่นุ่มนวลสามารถสื่อถึงความเห็นอกเห็นใจได้ดีกว่าคำพูดสวยหรูนับร้อยคำ ข้อที่ สอง ใช้รางวัลทางเสียง เวลาที่ลูกน้องหรือคนในครอบครัวทำอะไรได้ดี ลองเอ่ยชมพวกเขาด้วยน้ำเสียงที่แสดงความตื่นเต้นและชื่นชมอย่างจริงใจนะคะ พลังบวกในน้ำเสียงของคุณคือรางวัลที่ทรงพลังไม่แพ้เงินทองเลยค่ะ ข้อที่ สาม โอบกอดความเปิ่นของตัวเอง อย่าเขินอายที่จะแสดงความอ่อนโยนออกมาค่ะ การที่เรากล้าที่จะใช้เสียงสองกับแมว คือการอนุญาตให้ตัวเองได้สัมผัสกับด้านที่อ่อนโยนและเปี่ยมด้วยความรักของตนเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่โลกในปัจจุบันต้องการมากที่สุดค่ะ วันนี้สภาเหมียวพยากรณ์โดยไข่เจียว ได้เลือกไพ่ใบหนึ่งเพื่อสรุปแก่นแท้ของเรื่องราวนี้ และไพ่ที่ได้ก็คือ The Language of the Heart ภาษาแห่งหัวใจ ไพ่ใบนี้กำลังบอกเราว่า การสื่อสารที่ลึกซึ้งที่สุดไม่ได้เกิดขึ้นที่สมอง แต่เกิดขึ้นที่หัวใจ มันคือการสื่อสารที่ข้ามผ่านกำแพงของภาษา เผ่าพันธุ์และแม้กระทั่งสายพันธุ์ และเสียงสองที่เราใช้กับแมว ก็คือหนึ่งในรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุดของภาษาแห่งหัวใจค่ะ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้คุณกลับไปพูดเสียงสองกับเจ้านายที่บ้านได้อย่างภาคภูมิใจนะคะ เพราะนั่นคือบทพิสูจน์ว่าคุณคือมนุษย์ที่เปี่ยมไปด้วยความรักและความอ่อนโยน เพราะภาษาที่ทรงพลังที่สุดในโลก ไม่ใช่ภาษาที่ฉลาดที่สุด แต่เป็นภาษาที่เปี่ยมด้วยความรักที่สุดนั่นแหละค่ะ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวที่ทั้งให้ความรู้และพลังใจแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องเหมียวเรียกทรัพย์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ